อ่ะทีนี้มาเรื่องนี้กันบ้างดีกว่า น้องตุ่นรู้จักอินเดียนาโจนไหมคะ
อา พอรู้จักค่ะ
อ่าเขาเป็นนักล่าสมบัติใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ในกรุงเทพของเราก็มีนักล่าสมบัติเหมือนกัน
หือ
นั่นจริงๆก็บอกว่าเป็นอาชีพหนึ่งนะเขาบอกว่าสะท้อนให้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งของสังคมไทยนะแล้วก็เรื่องของนับถือการสู้ชีวิต
ค่ะ โอ้
แล้วก็ใจด้วยนะว่าเขาแข็งแกร่งอย่างไรด้วย
ค่ะ
แล้วจะเป็นนักล่าสมบัติแบบไหนนะครับต้องไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้กันครับ
คุณผู้ชมเชื่อหรือไม่คะว่า แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของชาวกรุงเทพมหานครนี้ จะมีอาชีพอาชีพหนึ่งที่บางคนอาจจะคิดว่าไม่หลงเหลืออยู่แล้วในประเทศไทยของเรา หรือหลาย ๆ คนอาจจะยังไม่เคยรู้เลยว่า อาชีพนี้นั้นมีอยู่จริง ซึ่งอาชีพที่ว่านี้ก็คือ การลงไปดำน้ำหาของในแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ
อาชีพหาของใต้น้ำนับเป็นอาชีพหนึ่งของชาวชุมชนมิตรคามหนึ่งที่ถูกสืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคน โดยคุณโบมานะอ่องสะอาดหนึ่งในนักประดาน้ำคนสำคัญของชุมชนกล่าวว่า อาชีพนี้มีมาตั้งแต่สมัยปู่ของเขา และก็ได้รับการสั่งสอนและถ่ายทอดต่อกันมา ซึ่งสาเหตุหลักที่เขาเลือกประกอบอาชีพนี้ ก็เพราะว่าเขามีความอยากที่จะสืบทอดอาชีพนี้ต่อไป รวมไปถึงเพราะว่าเขามีความภาคภูมิใจในอาชีพของบรรพบุรุษ
ไปยังไง
ก็มาจากบรรพบุรุษนะครับ
ค่ะ
ก็สืบทอดต่อกันมา หลายๆรุ่น จากมารุ่นปู่รุ่นพ่อเงี้ยแล้วก็มารุ่นพวกผม แล้วก็มารุ่นหลานสี่รุ่นแล้วของผม ที่ที่ทำกันมา
ค่ะ ประมาณ
โอ้เยอะครับ นับ ตั้งแต่ปู่มามาปู่ก็เราสี่สิบปีแล้วปู่เรามารุ่นพ่ออีกอีกสามสิบกว่า ผมอีกนี่สามยี่สิบกว่าปีแล้วครับ ร่วมร่วมร้อยแล้วครับสามชั่วสี่ชั่วอายุคนแล้ว ใช่ก็เป็นอาชีพของปู่ เราก็ภูมิใจเนาะมาเป็นอาชีพของบรรพบุรุษเรา
สำหรับวิธีการหาของใต้น้ำก็จะใช้วิธีการหาแบบสุ่ม โดยการหาแต่ละครั้งก็จะต้องมีย่ามใบหนึ่งติดตัวลงไปด้วย เพื่อที่จะไว้ใส่ของที่หาได้ และก็จะต้องใส่เสื้อผ้าแขนยาวขายาว เพื่อที่จะครอบคลุมร่างกายของนักประดาน้ำให้มิดชิด ทั้งนี้เพราะเวลาลงไปใต้น้ำแล้ว สภาพบรรยากาศทุกอย่างจะมืดมิด แม้แต่ขาหรือมือของตัวเองก็มองไม่เห็น จึงทำให้พวกเขาต้องใช้เข่าและศอกคลานไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับการคำหาของ หากแต่สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ หัวครู ซึ่งหัวครูนั้นก็คือหัวครอบสแตนเลสที่สร้างขึ้นจากภูมิปัญญาท้องถิ่น และหัวครูนี้ก็มีน้ำหนักมากถึง ยี่สิบ กิโลกรัม ทั้งนี้หัวครูดังกล่าวจะถูกต่อเข้ากับสายยางปั๊มลม เพื่อที่คนดำลงไปใต้น้ำจะได้มีอากาศหายใจ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ การประกอบอาชีพนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายดายเท่าไหร่นัก เพราะด้วยกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก และบ่อยครั้งอุณหภูมิใต้พื้นผิวน้ำก็ลดลงจนเยือกเย็น ประกอบกับการที่ท้องน้ำเจ้าพระยาก็ไม่ได้สะอาดราบเรียบ หรือมีแต่ดินเลนตามธรรมชาติอย่างที่ใครหลายๆคนคิด ใต้แม่น้ำเจ้าพระยานั้นมีทั้งต้นไม้ โคกหลุม เนิน รวมไปถึงเศษซากขยะและเศษแก้ว เศษชามแตกที่ถูกโยนทิ้งลงมาเนื่องจากความมักง่ายของประชาชน จึงทำให้ณตอนนี้สภาพใต้แม่น้ำเจ้าพระยาแทบจะกลายเป็นถนนกระเบื้องของประเทศไทยไปเสียแล้ว ซึ่งนั่นจึงทำให้หลังจากที่เหล่านักประดาน้ำโผล่พ้นน้ำขึ้นมา จะพบบาดแผลน้อยใหญ่บนร่างกายของพวกเขาเต็มไปหมด โดยเหตุนี้จึงทำให้นักประดาน้ำบางท่านกล่าวว่า อาชีพนี้จะทำได้หรือไม่ได้ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่อุปกรณ์เท่านั้น หากแต่เทคนิค ประสบการณ์ และสายเลือดก็เป็นอีกสิ่งสำคัญด้วยเช่นกัน หากแต่ความสุขของชาวชุมชนมิตรคามหนึ่งที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในบริเวณนี้มาหลายชั่วอายุคน กับกำลังค่อยๆจะเลือนหายไป เนื่องจากความเจริญและแผนโครงการสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ เพื่อตอบสนองการท่องเที่ยวริมฝั่งแม่น้ำของทางรัฐบาลและกรุงเทพมหานครที่ได้วางแผนไว้ว่า จะสร้างพื้นที่แถบนี้ให้เป็นพื้นที่สำหรับการพักผ่อนหย่อนใจ และเลนจักรยานใหม่ของคนกรุงเทพภายใต้ระยะทางกว่า ห้าสิบ กิโลเมตร นับตั้งแต่สะพานพระรามเจ็ดไปจนถึงสะพานพระรามสาม ซึ่งเฟสแรกจะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่สะพานพระปิ่นเกล้าไปจนถึงสะพานพระรามเจ็ด ซึ่งนับเป็นระยะทางประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร และโครงการดังกล่าวก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นภายในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ แต่ทว่าเสียงจากฝากประชาชนของชาวชุมชนมิตรคามหนึ่งกลับคัดค้านว่า การจะสร้างเลนจักรยานเลียบแม่น้ำสายนี้นั้น เป็นวิถีทางที่บ่อนทำลายทัศนียภาพอันงดงาม รวมถึงระบบนิเวศของเหล่าสัตว์น้ำริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาจนหมดสิ้น และที่สำคัญ เลนจักรยานนี้ยังจะเป็นสิ่งที่บ่อนทำลายวิถีชีวิตของชาวชุมชน ที่ดำรงอยู่ในบริเวณนี้มานานกว่าร้อยปีด้วย
อืมก็ตกใจนะว่าเราอยู่กันมานาน อยู่กันมานานแล้วจู่ๆเขาจะมาทำเงี้ย เราไม่มีเงินเราไม่มีบ้านเราไม่มีที่ดินเราไม่มีอะไรเลยเราอยู่ที่นี่กันมานาน บ้านเราไม่ต้องเช่าเราปลูกอยู่กันเอง แล้วจู่ๆเราต้องไปผ่อนต้องไปมีภาระอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเงี้ย คิดว่าอยู่ยาก เราคิดอยู่ยากพอเราอยู่ที่นี่มันนี่ผมอยู่นี่มาสี่สิบสี่สิบสองปีผมไม่เคยเสียค่าเช่าเลย เพราะว่าบ้านมันเป็นบ้านของเราเอง เราไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทางนี้ เราก็อยู่ของเราได้ได้มานิดๆหน่อยๆเราก็พออยู่ในครอบครัวเราได้ พอมีพอใช้ไม่ถึงกับร่ำรวยไม่มีบัญชีเงินฝากไม่มี ไม่ได้ร่ำรวยอะไรแค่หาเช้ากินค่ำ แต่คือมันเป็นอาชีพที่สุจริต เราสืบทอดจากบรรพบุรุษของเรามาเราก็อยากให้มันอยู่ เราไม่อยากให้มันตายไปจาก สังคมไทย
ถือได้ว่าอาชีพหาของใต้น้ำและชาวชุมชนมิตรคามหนึ่งเป็นอีกหนึ่งกลุ่มชนที่น่านับถือและน่าเห็นใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นทางรัฐบาลและกรุงเทพมหานคร จึงควรที่จะหันมาให้ความสำคัญกับการรับฟังความคิดเห็นและช่วยเหลือพวกเขา มากกว่าที่จะหาวิธีสร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ โดยที่ไม่สนใจในสภาพความเป็นอยู่และปากท้องของประชาชน จิรวุฒิอินทรแป้นถ่ายภาพ อิสรีวิบูลย์ศิลป์ทีมข่าว News One รายงาน
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจนะครับสำหรับคนรุ่นลูกรุ่นหลานที่ยังคงสืบทอดอาชีพนี้อยู่นะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร่ำรวยสักขนาดไหนก็ตามทีและพออยู่พอกินนะแต่
ค่ะ อืม ค่ะ มันยากนะคะ
ใช่
คุณไตรสิทธิ์คะในการ
ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันนี้นะ
ใช่ค่ะแล้ววิ่งหาของเก่าหาของอยู่ใต้น้ำแบบเนี้ย่
นะ ใช
แล้ว ลักษณะดูสิคุณอย่างเงี้ย
ใช้หัวครูลงไปเออ
ใช้หัว มันจะยังมีอยู่อีกไหม
แล้วมองไม่เห็นในใต้น้ำด้วยนะว่ามีอะไรอยู่ด้วย
มองไม่เห็นเลย ก็ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆถ้าไม่มีการสืบทอดแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ก็เหมือนกับอาชีพอีกหลายๆอาชีพถ้าไม่มีการสืบทอดของรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยมันก็จะหมดไป
ค่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาพื้นบ้าน
ใช่ครับ
ซึ่งคุณคิดดูสิใช้ปกติใช้ใช้ออกซิเจนใช้เครื่องอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช้หน้ากากใช้ถัง
ราคาเท่าไหร่แต่อย่างเงี้ย
ลงไปใช่เป็นหมื่น
ภูมิปัญญาชาวบ้านเขาทำของเขาได้เอง
ๆใช่ครับนะ
นะคะแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าพระยาเราจะกลายเป็นกระเบื้องไปหมดแล้วจากความมักง่าย
นะ
นะคะก็ถือว่าเป็นสกู๊ปที่สะท้อน อีกส่วนหนึ่งนะคะที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยได้มองเห็น